สุดยอดเลยครับ ก่อนเที่ยงวันนี้นะครับ นี่พี่น้อง เพิ่นอัน ช่างก็เร่งฝีมือครับอีกเดือนกว่าๆดินก็เข้าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็เทพื้นนะครับ ยอดเลยครับ โอ้ กว้างอยู่เด้อพี่น้อง กว้างอยู่กว้างอยู่ โอ้เฮ็ดงามแท้วะ เย็นแล้วเตเย็นแล้วเย็นแล้ว บ่ได้ไปตึกแฮมหนึ่ง
ต้นไผ่ครับ
แม่เขาบุกตึก
เพิ่นยังไงซาไฟ
ฮะ
เพิ่นยังเอาสายไฟขึ้นครับ
ผู้ใดไปตึกแฮตึกไหม
เดี๋ยวเอาสายไฟออกก่อนครับ สิไถเพิ่นเอานี่ออก
อ๋อ ยอดครับ แคนแคนแคน มานี่มานี่ มาพี่ นี่เจ้าของบ้านนั่นนี่ เจ้าของบ้านตัวจริงนี่ ครับ ถ้าผูกกระไทยครับพี่น้อง บรรยากาศดีบอแถวนี่
ใช้ได้ด้วยครับ
เนาะ เหมาะกับบ้านสวนเลย มาแคนมา อู้ ไปไป ไปดูแล้วไปดูแล้ว โอ้ เอ้องานเข่าเว้ย โอ้งานเข่าเถอะวะ นี่เราจะปลูก เราสั่งพันไม้มาเยอะเลยนะครับ แคน เอ้า ไปไปไปเร็ว พอมันเฮาเจ้า ไปไปแล้วไป ไปไปไปเร็วเร็ว ไปหาพ่อใหญ่เร็ว ไปไปหาพ่อใหญ่เร็ว ไปหาพ่อใหญ่เร็ว ไปไป พ่อใหญ่ มาแค่นเอิญ ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ไปแค่อยากไปเร็วเร็ว ไปไปอยากไปหาพ่อใหญ่เร็ว ไปไปไป ไปไปไป ไทยแล้วก็แปลนนะพี่น้อง มาแค่นเออเจ้าหนึ่ง ไปไหม
เฮ็ดเอาใหม่เนาะ คู่วะ เฮ็ดเอาใหม่ตัว
ยังล่ะ โอ้
ยังแท้
นี่สิปลูกหน่อไม้แถวนี้
ผมก็ปลูกเด้
ดีบ่ล่ะ แน่นบ่ เออแน่นดีว่ะ
ตัวมันเด็ก คนเลย
อืม
คนหนึ่ง
อ๋อมองนี่ก็หลายไหลอยู่เด้เนาะ สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ไทยอีกดิเนาะ ไทยคือกันมัน
ไทยเลย เสียงรักเนาะ ก็เปลี่ยน ต้องมา จากของไทย
อยู่นำกันนี่แหละ
เออ
โอ้ เดี๋ยวมันกันแล้วทางนี้
บอกให้เฮ็ดให้ตัดก็บ่ตัด แต่คือเฮาเฮ็ดได้ก็บ่ได้หกจังซี่ได้ มันบ่ทางให้ก็ตัดต้นหลังต้นนั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวก็ มันก็ยังบ่อยากขับรถเลาะ ขับรถไป ขับรถไป
แคนไปไหนอ่ะ
มันผ่า พอไม่กันมาเฮ็ดคือเด้อ
ฮะ
พอไม่กันมาเฮ็ดคือ
แม่น
มันผ่า
เออมันฝ่าว ให้มันแปลนไว้ก่อน
แต่
สิ้นเดือนให้มันมาเฮ็ด
ใช้แล้วนี่จังหวัดเมื่อ บ่ทันเที่ยงอยู่
อีกชั่วโมงหนึ่งกันวะ พอดีละอันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ แคน บักแคน ไป ไป โครงการต่อไป โอ้โอ้ โอ้ตัวน้อยเป็นไปแล้วนั่งหัน นี่แม่ตัวน้อยๆเนาะไปยังหัน อันนี้เขาเห็ดแล้วเขาเห็ดหยังบัดนี่ เห็ดหยังบัดนี่
เทพื้นนะครับ
เทพื้นบ่อ๋อ โอ้คุณอะ ดังไฟถาก่อนนะ เผาปลาตำหงแล้วบัดนี้เนาะ ตั้งยาว ไปไปลูกไปแล้ว เผาปลาตำหง อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม